สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการลวกตับใส่โจ๊กนะครับ ลวกตับยังไงให้นุ่มและไม่แข็งกระด้างนะครับ ผมใช้ตับหมูนำมาหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีการทำกันเลยนะครับ ก่อนที่จะรับชมวิธีการทำ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำตับของเราที่เตรียมไว้นะครับ มาล้างน้ำสะอาดก่อนนะครับ ล้างครั้งเดียวก็พอนะครับ ต้มน้ำให้เดือดแบบนี้เลยนะครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาตับลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะลวกไว้ประมาณ 40 วินาทีนะครับ ใช้เวลานี้ตับจะออกมานุ่มพอดีเลยนะครับ พอครบ 40 วิแล้วนะครับ เราก็ตักมาใส่น้ำเย็นนะครับ หรือว่าน้ำธรรมดาก็ได้นะครับ นำตับมาน็อกน้ำเพื่อให้ตับของเราเซ็ตตัวนะครับ แบบนี้นะครับ ตับของเราจะนุ่มและอร่อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็นำตับของเรามาล้างน้ำนะครับ เพื่อให้ตับของเราไม่มีกลิ่นคาวนะครับ นำมาล้างน้ำประมาณ 2 รอบนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับ วิธีลวกตับง่ายๆเลยนะครับ ส่วนน้ำที่เหลือนะครับเราก็สามารถนำไปทำเป็นน้ำซุปได้นะครับ น้ำซุปใส่โจ๊ก แล้วก็ช้อนฟองออกนะครับ ตักฟองออก ทีนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงไปนะครับ ใส่เครื่องปรุงไปแล้วก็ต้มให้เดือดนะครับ ก็เป็นน้ำซุปได้เลยนะครับ พอเดือดแล้วก็ตักฟองออกให้หมดนะครับ นี่นะครับ ตับของเรานุ่มแล้วก็อร่อย แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะครับ นี่นะครับ เราหั่นเป็นชิ้นแบบพอดีพอดีนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ